ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกสนุกก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ร่วมงานกันด้วยทั้งคู่น้องแล้วก็คู่ของพี่ผมทางผมกับพี่ฟิล์มนะครับ
สนุกครับ ได้ร่วมงานกัน
ก็สนุกเลยแล้วโชว์วันนั้นคือโอ้จัดเต็มกันแบบสุดๆจ่ริงๆ
ใช
ไม่คิดว่า จะหนักหน่วงขนาดนั้นเหมือนกันที่เราเล่นกันบนเวทีเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามันมีทั้งส่วนของเกมแล้วก็โชว์ที่พวกเราทั้ง4คนตั้งใจออกไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูกันครับ
ใช่ ใช่ฮะ
พอได้มาเจอกันสี่คนมันสนุกหรือมันกลัวหรือมันตื่นเต้นหรือมัน
หรือมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
ไม่
มัน
ได้คิดรูปแบบอย่างนี้ไว้เลย
อารมณ์มันเป็นยังไง
อ่า
คือตอนแรกก็คิดว่าอ๋อขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันนี่ก็จอยๆกันเรื่องเพลงไปเอาไปเอามาอ่ะไปทางแกล้งกันซะงั้น
ใช่
ก็เลยอ่ะสนุกไปอีกแบบนึงแฟนๆก็ชอบกันนะ
ครับผม
ไม่งั้นแจมฟิล์มรู้สึกไงว่าต้าห์อู๋ออฟโรดเขาเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
ใคร
โอ้ยเขาร้ายฮะ
อุ้ย
รู้เลย สองคนนี้เขาร้าย
เป็นยิ่งกว่าที่เราคิดไว้
เออ
อธิบายขยายคิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้
คือเขารักกันมากกว่าที่เราคิดอีกครับ
อุ้ย
ถ้าไม่มีไมค์อ่ะ
ฮะ
เออ
ถ้าไม่มีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แล้วฟิล์มดูสไตล์โดนแกล้งที่สุดเลย เราดูโดนแกล้งไหม
ไม่
ไม่จริง
ผมสู้เขาไม่ไหว
อุ้ยแต่อย่า
ไม่
ไงครับ
ร้องไห้ได้ไหม
จริงครับ
เฮ้ยอย่าร้องไห้เฮ้ย
ไม่จริง
ไม่จริงครับ
เสียใจแล้ว
ไม่จริงครับเขาเนี่ยตัวแกล้งเลยครับ
เขาสองคนเลยครับ เขาสองคน
ว่า
พี่ฟิล์มพูดเขาร้ายยังไงเมื่อกี้ที่เราบอก
เออเออ
เออ
ร้ายไงพี่
เขาจะชอบแกล้งเรา
อืม
เราก็แบบ สู้เขาไม่ไหวเลยพยายาม
ครับ
พี่ฟิล์มช่วยดูหน้าต้าห์อู๋ด้วยเหมือนจะเอาคืนมาทุกดอกเขาอะ
แล้วแต่เขาสองคน
โอ้ยพี่สมแล้วกับ
เขาเก็บข้อมูล
เออ
ที่ได้รางวัลการแสดงมาสุดยอดเก่งมาก
ใช่ผมว่าแล้วว่า
เพิ่งได้มาด้วยเพิ่งได้มา
เก่งมาก
เห็นไหมเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
ด้วย
เห็นไหม
อย่างนี้แหละเริ่มแล้ว
เชื่อหรือยัง
เอามา
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ผมจะเชื่อไงเพราะว่าเวลาแบบผู้ใหญ่บอกก็บอกว่าให้ดูการแสดงพี่ฟิล์มมาไว้
รุ่นน้องรุ่นน้อง
ผมก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ method หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังไง
แสดงว่าเมื่อวานรางวัลที่พี่ฟิล์มได้ก็คือ
โอ้โห
อ่ะฮะ
เวลาเล่นนี่คือเล่นดีขนาดนี้ปะ
เออ
ไม่
ครับไป
ผมไม่ได้การแสดงเลยเนี่ย
เออ
ผมโดนพี่ฟิล์มมาแกล้งทั้ง
อ๋อ
เฮ้ยร้องไห้แล้ว
นั้นเลย
แล้วผ่า topic นี้ได้ไหมครับ
โอเคครับ
แต่ว่าเราดูเป็นคนเป็นตัวต้นเรื่องในการกลั่นแกล้งทุกคน
มันเป็นการ entertain แฟนคลับครับเพราะว่าแบบว่าจริงๆตั้งแต่เรารู้ว่าแบบว่าเป็นของททท.จัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็อยากแบบ
เออ
impress ทุกคนเลยที่มาวันนั้นเพราะว่าเรารู้เลยว่าแบบมีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีคนที่แบบเจอพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรต่างๆบนเวทีเนี่ยพวกเรายิ่งแม้แต่โชว์พวกเราเองก็ตั้งใจ
อืม อืม
ครับ
มากๆแล้วรู้สึกว่า
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
บนเวทีวันนั้นน่ะเรามีความสุขกับแฟนคลับมากๆเลย
อืม
ด้วยความที่เราได้ร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
ครับทำงานกับรุ่นพี่นะครับ
เรา อะนะ
เอ อ
แสบมากๆครับแสบมากๆไม่ใช่แบบสนุกกันมากๆจะพูดว่าสนุกกันมากๆรู้สึกว่าเป็นการเล่นเกมบน
ใคร ยังแสบแสบหู อ๋อ
จะแอบแล้ว
เวที เป็นการเล่นเกมบนเวทีแล้วแบบสนุกแบบเหมือนเราได้แกล้งกัน entertain กันแล้วก็ได้ perform ร่วมกันไม่จะแอบอะไรเราชมเรา
เออ
ฟั
ชม
อ๋อเขาบอกเขาแสบ
งอยู่ฟังอยู่
แล้วพี่นี่มีเรื่องหลัง stage มาเล่าให้ฟังคือ
อ่ะยังไงยังไง
อะไรฮะ
พี่ฟิล์มอ่ะเขารักน้องมากเขาเอาเก้าอี้มาแล้วเขาไม่ได้นอนเลยเขาให้น้องไปหลับ
เออ
ซึ่งคนที่หลับคือ
คนที่หลับคือ
คือ
พี่อู๋ไม่ใช่
คุณครับ
ใช่ครับ คือเขาเป็นพี่แบบว่าคือเอามาแล้วก็ให้น้องนอนไปเลยแบบพอผมบอกว่าพี่ฟิล์มนอนไหมพี่บอกเออนอนไปเลยนอนไปเลยคือเขาแบบเป็น big brother มากๆเลยครับ
อุ้ยเขาเป็นคนดีเนาะ
เป็นคนดีมากๆเออ
เขาเป็นมุมที่จริงๆเขามีมุมที่น่ารักพี่แจ๊คพี่มินเขาก็สอนเราสองคนด้วยในมุมที่
โอ้ยพูดดี
อันนี้เรื่องจริงไง
เออเรื่องจริงเรื่อง
เรื่อง
อ่า
จริง
จริงขอ
แป๊บนึงให้
แต่
ชื่นชม
เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ถ้าแกเปิดไปอย่างเงี้ยเออ
จริง
เออออกตัว
เรื่องจริงขอชื่นชมคือใน
เออ
ลุ้นครับ
หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมุมมองอีกมุมมองนึงที่แบบเขาทำงานมาเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักในการที่เขาสอนเราวางตัวต่างๆ
อืม เออ
แต่
ครับแต่อะไรครับ
แต่อะไรฮะ
แต่
มันดีอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้จริงมันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้ว
แหม
เมื่อกี้รู้สึกว่ากะจะจบปีแบบสวยๆ
เออ
อ่ะถ้าบอกพี่น่ารักแล้วน้องน่ารักยังไงบ้าง
น้องน่ารักครับน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
โอ้น่ารักมาก ใช่
ตอน sound check ก็คือ
ก็
sound check แบบทุ่มสุดตัวจริง
ครับ
ก็คือกินเวลาพี่ด้วย
เออ
เฮ้ยเราซ้อมไปก่อนเราซ้อมไปก่อน
อ๋อโทษ
ผมมา
เรา
ไม่
ทีหลังผมมา
ซ้อมไปก่อน
เขาตั้งใจซ้อมครับแล้วเขาก็ทำการบ้านเยอะ
ทีหลัง
ครับ
ก็คือเวลาโชว์รวมก็ได้น้องๆช่วยเยอะมากอันนี้พูดจริง
ใช่
ครับ
คือจำท่าอะไรไม่ได้ก็เนี่ยดูข้างหน้าเลย
ๆแล้วน้องก็จะแบบ เขาก็จะบอกว่า พี่เดี๋ยวพี่ลงไปข้างหลัง ผมมันจะไปข้างหน้าหน่อยพี่ก็คอยแอบดูแล้วกันอะไรเพราะว่าน้องเขาแบบเป็น
เป็นศิลปิน
ไอ้นี่มาก่อนเล่นเก่งมาก่อน
อืม เออเต้นเก่ง
เออ
เนาะ
เช่นเดียวกันครับเวลาพวกเราต้องไปเรียนการแสดงเราก็จะต้องเป็นแบบ
เออ
เป็นบทของพี่เขาสองคนนี้ต้อง
ดี
ไปเดินชมพระจันทร์อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ
เราก็รู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบ
อ่า
เออ
ช
ใช่ครับ
อบ
ช่วงอวยกันช่วงอวยจริง
นางพญางูขาว
อะไรวะ
ช่วงอวยกัน
เดี๋ยว
ตอนจบอาจจะไม่ได้เป็นแบบในเรื่องก็ได้นะครับ
พอเถอะ
เออ
ใช่ไหมนางพญางูขาว
ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ
ที่ร้านขาย
เอา
เฮ้ย
ของชำอ่ะ
ที่เขาไปดูมาจริงๆเนี่ย
อ
เออ
อย่างที่มันผ่านมา
แล้วร้านขายของชำอ่ะ
ครับ
มันร้องมากกว่าพูดหรือมันพูดมากกว่าร้อง
ไป
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทุกอย่างมันเกินกว่าในสคริปต์ครับ
อืม
ทุกคนเนี่ยแค่ให้ภาพมันเล่าเรื่องแค่อยู่ตรงเนี้ยสัมภาษณ์กันตรงเนี้ยสี่คนอ่ะยังวุ่นวายขนาดนี้แล้วไปดูในคอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะมันจะสนุกขนาดไหน
วุ่นวายขนาดนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกไหมคะทั้งสี่
โอ้
ก็ถ้ามีโอกาส
ก็ครับ
ถ้ามีโอกาสครับ
ก็ยินดีที่จะร่วมงานกัน
อือฮึ
ยินดีไหมครับ
ยินดีไหมฮะยินดีไหมครับ
ยินดีครับยินดี
ครับยินดี
ยินดีฮะ
ผมรู้สึกว่า
ที่สุดเลย
พี่สองคนขออนุญาตร่วมงานกับน้องๆนะครับ
ครับ
ได้เลยครับพี่
ไม่ผมจริงผมต้องบอกว่าผมต้อง